สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ดีเจดาด้าควงแฟนหนุ่มเกาหลีเจสัน เข้าประตูวิวาห์หวานชื่นมื่น เพิ่งจะผ่านวันเกิดอายุครบ 41 ปีมาเพียงหนึ่งวัน วันถัดมาถือฤกษ์ดีจัดพิธีมงคลสมรส วันที่ 12 ธันวาคม 64 สำหรับดีเจดาด้าวรินดาดำรงผล ควงแฟนหนุ่มชาวเกาหลีเจสันแวง เข้าประตูวิวาห์โดยมีลูกชายน้องดีนควงแขนคุณแม่มาส่งตัวให้กับเจ้าบ่าว เรียกว่าเป็นงานที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น ทั้งนี้ก็ได้มีเพื่อนที่รู้จักกันมานานกว่า 10 กว่าปีอย่างดีเจต้นหอม ร่วมเป็นพิธีกรในงานแต่งงานให้ ทั้งยังมีดีเจอ๋อง ดีเจมะตูม รัศมีแข ดาวณัฐพศร บอยพิษณุ และภรรยาอแมนดา มาร่วมเป็นสักขีพยานความรัก งานนี้เพื่อนรักอย่างดีเจต้นหอมและดีเจอ๋องถึงกับน้ำตาตก เมื่อเห็นเพื่อนสละโสดมีครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้ง ซึ่งพิธีงานแต่งก็ดำเนินการไปอย่างราบรื่น โดยช่วงที่โยนดอกไม้ดีเจมะตูมก็เป็นผู้โชคดีที่สามารถรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวได้ ดีเจต้นหอมถึงกับเบะปากใส่เลยทีเดียวค่ะ ทางด้านทีมงานของเรา TRNTV คนอ่านข่าว ก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ดีเจดาด้าและเจสันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ